อาหารไทยที่อเมริกากับอาหารไทยต้นตำรับที่อยู่ในไทยรสชาติต่างกันแค่ไหน เคยสงสัยไหมครับว่าอยากทานอาหารไทยจะต้องมาถึงในประเทศไทยอย่างเดียวเลยหรือเปล่า กินอาหารไทยที่อยู่ประเทศอื่นจะรสชาติไม่อร่อยเท่าที่ทานในไทยไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่พื้นที่ว่าอาหารไทยที่ไปเปิดที่นั่นเปิดที่ไหนเพราะว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงใช่ไหม แน่นอนเครื่องปรุงหลายอย่างก็จะต้องนำเข้าจากไทยไป แต่ทีนี้ก็ในนี้พูดถึงอาหารไทยที่อเมริกาซึ่งเป็นดินแดนที่ ทานรสเผ็ดกันด้วยแต่ว่าถ้าเป็นไม่รู้เหมือนกันเราไม่แน่ใจอาหารไทยที่ยุโรปนี่คือยังไงเพราะว่าตอนเราไปนี่หารสเผ็ดยากเหลือเกินหมายถึงว่าเราไม่ได้ไปลุยกินอาหารไทยหรืออะไรนะครับก็กินอาหารท้องถิ่นนั่นแหละแต่ว่าหาอะไรที่เผ็ดๆยากเหลือเกินเหลือแค่เนี้ยที่เรายังติดขัดอยู่แค่เนี้ยเรื่องของรสเผ็ดเนี่ยนะ <laughs> ที่เขาไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะยิ่งประเทศแบบว่ายุโรปตะวันออกอะไรที่เราเคยไปอ่ะคงไม่รู้ทุกประเทศหรือเปล่าเนี่ยจะหารสเผ็ดแทบไม่ได้เลยถ้าเป็นของประเทศยอดฮิตอย่างเยอรมนีหรือฝรั่งเศสยังพอมีอยู่บ้างครับก็ตามบทความนะครับเดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอนะครับว่าอาหารไทยในอเมริกากับอาหารไทยในไทยเนี่ยแตกต่างกันไหมในเรื่องของรสชาติแต่ก็สรุปได้จากคำบรรยายตรงนี้ว่ามีความต่างกันในแง่ของหน้าตาหรือสูตรแต่ว่าอร่อยพอๆกันฉะนั้นหมายความว่าอยากทานอาหารไทยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องกลับมาถึงไทยแต่วงเล็บนะว่าที่ต่างประเทศไม่มีแน่นอนก็คือพวกอาหารข้างทางเพราะว่าต่างประเทศเขาก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขายข้างทางหมายถึงว่าอาหารไทยที่ขายข้างทางนะถ้ามาในไทยก็จะเจอเต็มไปหมด แต่ทีเนี้ยเราเข้าใจว่าที่ขายข้างทางนะไม่ใช่เพราะอะไรคือบังเอิญมันเป็นความบังเอิญที่สุดท้ายกลายเป็นเสน่ห์ไปซะอย่างนั้นทั้งที่เขาต้องมาขายข้างทางก็เพราะว่าทางการเนี่ยไม่ได้จัดสถานที่ไว้ให้ขายคือไม่ค่อยมีที่จะขายมากนักฉะนั้นก็เลยต้องมาขายข้างทางเท่านั้นเองแต่สุดท้ายกลายเป็น street food ไปซะได้ก็คนเขียนบทความนี้เป็นคนอเมริกันนั่นแหละแต่ว่าโตในนิวยอร์กแล้วก็บอกว่าขอบคุณรัฐบาลไทยมากวงเล็บสมัยเก่านะไอ้ที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย หมายถึงว่าที่ณวันที่เขาพูดเนี่ยก็คือได้เคยส่งเสริมเรื่องของครัวไทยครัวโลกอะไรพวกเนี้ยนะฉะนั้นที่นิวยอร์กเนี่ยมีอาหารไทยอยู่แทบจะทุกหัวถนนเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านอาหารไทยแต่ว่าคนไทยเป็นเจ้าของหรือเปล่าอาจจะเป็นคนจีนหรือคนเวียดนามก็เป็นไปได้ แต่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีอาหารไทยแทบจะทุกหัวถนนแต่ว่าอาหารไทยจริงๆแล้วมีความหลากหลายมากกว่าที่ฉันเคยสัมผัสมาคือมีความต่างแต่ว่าหัวข้อตรงคำบรรยายพูดแล้วว่าอร่อยเหมือนกันแต่ว่าความต่างมีเยอะก็จากทริปที่เขามาไทยก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความต่างกันเยอะเลยระหว่างอาหารไทยในไทยกับอาหารไทยที่ขายที่อเมริกา ก็อันนี้คือจริงเลยนะครับ รู้สึกว่ามันเหมือนเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีการดัดแปลงอาหารของสารพัดชาติมาถ้าใครมาที่พวกตลาดที่เขาขายต่างชาติอะไรเงี้ยจะมีความหลากหลายสูง แต่ถ้าเกิดพวกตลาดสดหรืออะไรก็ยังตามปกติอยู่นะครับ ก็เลยเดาว่าเป็นเพราะความที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ ก็เลยมีการทำหลายเมนูมาเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยว แล้วต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวจีนอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาชอบมะม่วง เราก็เลย <laughs> ได้มีทั้งมะม่วงปั่น <laughs> สมูทตี้มะม่วงปั่นทั้งมะม่วงอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยจำได้ตอนสมัยออฟเด็กนี่แทบไม่มีเลยนะ แต่พอแบบว่าคนจีนมาแล้วเขาชอบกินปุ๊บมีหมดเลยไอ้ทุเรียนก็มีอะไรเงี้ยก็เลยเดาว่าเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวนั่นแหละตอนนี้ตามข่าวความต่างกันระหว่างขนาดของจาน อาหารปริมาณอะของในไทยกับของอเมริกัน ของไทยเนี่ยจะมาเป็นจานเล็กๆ แล้วก็เน้นกินหลายอย่าง ส่วนมากเขาก็จะตั้งวงกินกันในโต๊ะเดียวกัน กินหลายอย่าง แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยจะมาเป็นแบบจานเดียว แต่ว่าไซส์ใหญ่ ฉะนั้นเราก็เห็นราคามันแพงก็จริง แต่ว่ามันก็เยอะอะไม่เหมือนของเราก็เหมือนจะถูกนะ แต่ว่ายังไม่อิ่ม แล้วก็ต้องสั่งอีกหลายอย่างรวมๆกันแล้วราคาก็ไม่ต่างกันมากอยู่ดี <laughs> หมายถึงว่าค่าครองชีพของเรามันก็ถูกกว่าเขาอยู่ ฉะนั้นก็โดยรวมแล้วราคาก็เหมือนจะถูกกว่าเขา แต่วงเล็บถ้าเทียบกับค่าครองชีพของคนในท้องถิ่นของไทยกับอเมริกาเนี่ยก็คนละเรื่องนะ เอาเป็นว่าราคาอาหารไทยมันดูจะถูกสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศ เพราะว่าค่าเงินสูงกว่านั่นเอง แต่สำหรับคนไทยในประเทศก็ถือว่าเป็นอาหารที่ราคาสูง ก็คือถ้าเราไปสั่งในต่างประเทศเนี่ยเผลอๆจานเดียวกินได้2คนเลย ก็อุปกรณ์ในการทานก็ต่างกัน เพราะอเมริกันก็จะต้องใช้มีดกับส้อม แต่ว่าของไทยก็เปลี่ยนละไม่ใช้มีดก็คือใช้ช้อนแล้วก็ใช้ส้อม คือเหมือนของฝรั่งเขาจะคิดว่าไอ้ช้อนเนี่ยเอาไว้สำหรับตักซุปเท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้ แต่ของเราก็คือใช้กับทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเป็นร้านอาหารไทยในอเมริกามักจะให้ตะเกียบวางไว้บนโต๊ะ แต่ว่าในขณะที่ถ้าเป็นของที่ไทยตะเกียบก็คือเอาไว้ใช้จิ้มอาหารที่เป็นเส้นอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวซะมากกว่า เชิงว่าร้านอาหารไทยในอเมริกานี่คือให้ตะเกียบเป็นทางเลือกเหรอ ไว้แบบว่าใช้แทนช้อนใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาคงหาช้อนยากไหม ก็เขาบอกว่าที่เราไม่ได้ใช้มีดก็เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่ถูกตัดเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นต้องมานั่งหั่นอะไร ก็ใช่เพราะว่าอาหารฝรั่งอย่างเช่นสเต็กอย่างนี้ก็ชอบจะมาเป็นชิ้นใหญ่ ก็จะต้องใช้มีดตัดแน่นอน อาหารไทยมักจะมีรสชาติจัดแล้วก็มีความหลากหลาย เพราะว่าเราเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ศูนย์กลาง เราจะมีวัฒนธรรมทั้งอินเดียทั้งจีนทั้งอื่นๆอีกมากมายหลั่งไหลเข้ามา แล้วก็เราก็มีเครื่องเทศที่รสชาติเผ็ด แต่ในส่วนของที่อเมริกา ก็คืออาหารไทยที่นั่นก็ใส่เครื่องเทศ แต่ว่ารสชาติจะจัดน้อยกว่า เพราะว่ามักจะเป็นเครื่องเทศที่นำเข้ามาจากประเทศอื่น ก็แต่ว่าก็ประเทศอื่นหมายถึงว่าอาจจะมีบ้างที่ไม่ได้นำเข้าจากไทย เพราะว่าโอ้โหมาจากไทยเลยก็น่าจะแพงฉะนั้นรสชาติจะจัดน้อยกว่า แล้วถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างอาหารไทยในอเมริกากับอาหารไทยในไทยเนี่ยสัดส่วนระหว่างพืชผักกับเนื้อสัตว์ก็จะสลับข้างกัน เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยสัดส่วนของเนื้อจะมีมากกว่า แต่ส่วนของผักอะไรนั้นก็คือให้มาแค่นิดๆหน่อยๆ คือไม่เข้าใจว่ามันแพงกว่าหรือยังไง <laughs> หมายถึงว่าผักมันแพงเหรอ <laughs> หรือยังไง แต่ว่าของไทยจะสลับกัน ก็คือเนื้อไม่เยอะ แต่ว่ามักจะใช้พืชผลจากท้องถิ่นสารพัดอย่าง ส่วนของที่เขามักจะกินเป็นประจำในอเมริกาอย่างเช่นพวกขนมปังหรือมันฝรั่งต่างๆก็จะหายากในไทยออกพวกนมด้วย หมายถึงว่าที่นมเป็นส่วนประกอบในมื้ออาหารอะไรอย่างนี้ก็จะน้อยด้วย ครับก็สรุปว่าอาหารไทยในไทยกับอาหารไทยในต่างประเทศ ก็จะมีความแตกต่างกันในหลายจุด ถึงแม้จะเป็นอาหารไทยเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือรสชาติก็อร่อยไม่แพ้กัน แต่แค่ว่าถ้าอยู่ในต่างประเทศก็จะมีข้อเสียเปรียบเรื่องของความหลากหลายเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของราคาถึงแม้ว่าอาหารไทยในต่างประเทศน่าจะแพงกว่า แต่ว่าปริมาณก็จะได้เยอะกว่าด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอาหารไทยในไทยก็จะมีไซส์ที่เล็ก แล้วก็กินแค่อย่างเดียวไม่อิ่มแน่นอน ก็ต้องกินหลายอย่าง รวมๆกันแล้วราคาก็ยังถูกกว่าอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบต่างกันมากขนาดนั้น ก็ถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศก็คิดว่ายังคงหาอาหารไทยทานได้อยู่ ฉะนั้นก็อาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องกลับมากินในไทยอย่างเดียว วันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟังกัน ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากแชร์ประสบการณ์ในแถวที่ตัวเองอยู่นี่ร้านอาหารไทยรสชาติเป็นยังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ อันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ